คริสตจักรราชพฤกษ์ของเราดำเนินพระราชกิจของพระองค์เข้ามาสู่ปีที่ 12 แล้ว โดยปีที่แล้วเราได้มีการแจ้ง report ให้กับทุกท่านได้เห็น ว่าเราได้เริ่มต้น 3 กลุ่มนี้ขึ้นมา เปาโล เปโตร ยอน ขอเท้าความในแต่ละกลุ่มให้พวกท่านได้ฟังกันอย่างสั้นๆ เปาโลจะเป็นกลุ่มพันธกิจงานประกาศ เปโตรเป็นกลุ่มพันธกิจสำหรับการเยี่ยมเยียน และยอนจะเป็นกลุ่มพันธกิจสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์ การแบ่งเป็น 3 กลุ่มนี้ไม่ใช่เป็นการแบ่งแบบถาวร แต่เป็นการแบ่งเพื่อบ่งบอกถึงเป้าหมายของแต่ละกลุ่มพันธกิจเท่านั้น และขอบคุณพระเจ้าที่สมาชิกของคริสตจักรเราส่วนใหญ่อยู่ทั้ง 3 กลุ่มเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้เน้นการประกาศแต่ไม่เลี้ยงสร้าง หรือจะไม่เรียนพระคัมภีร์แต่ไม่ออกไปเยี่ยมเยียน ดังนั้น 3 พันธกิจนี้จึงขับเคลื่อนไปพร้อมกันโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พันธกิจเปาโลนำโดยคุณลุงกร ปีที่ผ่านมาเราได้ออกเดินประกาศไปอย่างมากมาย ไปตามจุดต่างๆ อย่างเช่น โรงเรียน ชุมชน รวมถึงตลาดนัด โดยเราจะแจกเป็นใบปลิว ใส่ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ลงไปด้วย อย่างเช่นปากกาหรือยาหม่อง เราจะมีการแปะสติกเกอร์พระเจ้าอวยพรหรือข้อพระคัมภีร์ลงไป ตลอดปีที่ผ่านมาทีมเปาโลทุ่มสรรพกำลัง เราแจกใบปลิวไปไม่ต่ำกว่า 7,000 ใบ และไม่เพียงแจกใบปลิวเพื่อการประกาศออกไปเท่านั้น เรายังทำช่องทาง Line Open Chat เพื่อให้สำหรับคนที่ได้รับใบปลิวนั้นติดต่อกลับมาเพื่อรับข่าวสาร หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม มีเด็กสาวคนหนึ่งนำใบปลิวกลับไปให้ครอบครัวของเธอ ซึ่งพ่อแม่ของเธอเป็นคริสเตียนอยู่แล้ว ตั้งแต่เมื่อตอนอยู่ต่างจังหวัด แต่เมื่อมาอยู่กรุงเทพยังไม่มีคริสตจักรประจำที่ไหนทำให้นี่เป็นโอกาสที่ดี ที่ครอบครัวของเด็กสาวคนนั้นจะมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรราชพฤกษ์ของเรา คุณแม่และพี่ชายของเธอได้รับบัพติศมาในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง นอกเหนือจากนี้แล้วกลุ่มเปาโลยังมีการประกาศเงียบ โดยทุกท่านจะใส่เสื้อที่มีข้อความการประกาศข่าวประเสริฐ ออกไปเดินตามห้างสรรพสินค้า เพื่อให้ข้อความนี้ได้ถูกเห็นไปในวงกว้าง ด้านพันธกิจยอนนำทีมโดยคุณเดีย เรามีการศึกษาพระคัมภีร์กันในกลุ่มออนไลน์ทุกวันพฤหัส เป็นการเรียนเพื่อฝึกเป็นผู้สอน เพื่อที่เราจะเข้าใจพระคัมภีร์ได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น และได้ฝึกกันเป็นผู้แบ่งปัน หรือเตรียมตัวเป็นผู้ตอบคำถามหากมีใครสงสัยเรื่องราวของพระเจ้า โดยณปัจจุบันเราใช้หลักสูตรตามหนังสือชีวิตสาวกเล่มหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางในการตอบคำถามและหลักการสอนผู้เชื่อใหม่ต่อไป รวมถึงในวันอาทิตย์ตอนบ่าย เรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกัน โดยได้แนวทางบทเรียนมาจากท่านอาจารย์ชาญวิทย์กิจกรรมเวิร์กช็อปในบ่ายวันอาทิตย์นี้ โดยอาจารย์แอมจะมีบทเรียนหรือยกข้อพระคัมภีร์ขึ้นมาหนึ่งตอน และให้เราได้พูดคุยกันถึงมุมมองแนวความคิดต่างๆ หรือได้แบ่งปันว่าพระเจ้าพูดอะไรกับแต่ละคนบ้าง เป็นการแชร์มุมมองและได้สามัคคีธรรมร่วมกัน ได้ฟังซึ่งกันและกัน เป็นการดีที่กิจกรรมนี้จะได้รวมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้เชื่อใหม่และผู้เชื่อเก่า ได้รับฟังมุมมองของกันและกัน หนุนใจซึ่งกันและกัน พันธกิจเปโตร การเยี่ยมเยียนสมาชิกนั้นก็สำคัญ พันธกิจเปโตรนำทีมโดยอาจารย์แอม ออกเยี่ยมเยียนสมาชิกตามบ้าน รวมถึงสมาชิกของคริสตจักรที่ไม่สามารถมาร่วมนมัสการที่โบสถ์ได้เนื่องจากอาการป่วย โดยอาจารย์แอมจะติดตาม คอยดูแล โทรสอบถามสารทุกข์สุขดิบ รวมถึงอธิษฐานเผื่อสมาชิกทุกคน ก่อนหน้านี้ในทุกๆวันเสาร์คริสตจักรของเราจะเปิดตลาดปันรัก เป็นการเปิดบ้านเพื่อต้อนรับคนในชุมชน คริสตจักรของเราได้รับของถวายจากพี่น้องทั้งมือหนึ่งและมือสองเพื่อมาส่งต่อให้พี่น้องในชุมชนในราคาย่อมเยา รวมถึงมีอาหารและเครื่องดื่มอร่ ร่อยๆ เพื่อให้คนในชุมชนได้ช็อปชิมใช้ รวมถึงได้สร้างความสัมพันธ์กับพี่น้องในชุมชนด้วยเช่นกัน และจากตลาดปันรักนี้ทำให้เราได้หนึ่งครอบครัวเข้ามาสู่อ้อมกอดของพระเจ้า มีคุณย่า คุณพ่อ คุณแม่ ลูกชายและลูกสาว และเข้ามาสู่ part สุดท้ายขอเล่าอย่างรวบรัดอีเวนต์ประจำปีของคริสตจักรเรา ขอเริ่มต้นด้วยงานคริสต์มาสเมื่อปลายปีที่แล้ว ด้วยบรรยากาศแสนอบอุ่นและมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 350 คน อีสเตอร์ที่แสนฮิวใจในบรรยากาศเป็นกันเอง และงานครบรอบ 12 ปีของคริสตจักรราชพฤกษ์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้ เรามีผู้รับบัพติศมาถึง 13 ท่านด้วยกัน เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก นิมิตในปีถัดไปของคริสตจักรราชพฤกษ์เราจะมุ่งเน้นการประกาศนำคนมารับเชื่อ สร้างสมาชิกให้เป็นสาวกแท้ และออกไปรับใช้เพื่อสร้างคนอื่นต่อไป และหัวข้ออธิษฐานเพิ่มเติม ขอให้คริสตจักรของเรามีที่ดินเป็นของตนเอง และมีค่าใช้จ่ายเพียงพอสำหรับดูแลคริสตจักรและพันธกิจอื่น ๆ ของพระเจ้า เราขอฝากคริสตจักรราชพฤกษ์ไว้ในคำอธิษฐานของทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ